ตำนานกรมหลวงชุมพร ออกจากตัวเมืองชุมพรประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร เราจะไปถึงหาดทรายรี ตำบลหาดทรายรี อำเภอเมืองชุมพร ที่นั่นจะพบอนุสรณ์สถานวิหารหลังเล็กแบบไทย ด้านนอกมีหุ่นทหารเรือ คอยยืนรักษาความปลอดภัยทางด้านวิญญาณ อยู่หน้าปากทางเข้าทั้งสี่ด้าน ภายในคือที่ตั้งประดิษฐาน รูปปั้นของนายทหารผู้สูงศักดิ์ ท่านคือพลเอกพระบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ บิดาวงการทหารเรือไทย ท่านเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ ยี่สิบแปด ในสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มารดาของท่านคือเจ้าจอมมารดาโหมด ประสูติเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เมื่อถึงวัยเรียน พระองค์ก็ศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบจนถึงชันษา สิบสาม เสด็จไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ถูกส่งไปเรียนพร้อมกับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ หรือรัชกาลที่หก ทรงเลือกเรียนที่โรงเรียนนายเรืออังกฤษ พอเรียนจบก็ทรงศึกษาต่อมหาวิทยาลัยทหารเรือ โรงเรียนปืนใหญ่ และโรงเรียนตอร์ปิโด จนได้เลื่อนยศเป็นเรือเอก รวมเวลาทรงศึกษาอยู่ในราชนาวีอังกฤษ ได้ประมาณ หก ปีเศษ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พระองค์เดินทางกลับประเทศไทย เข้ารับราชการสังกัดกองทัพเรือ ได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรือโท ปัจจุบันจะเทียบเท่ายศนาวาตรี ตอนนั้นมีพระอิสริยยศ เป็นกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารเรือ และเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือ โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระองค์ทรงปรับปรุงระเบียบการโรงเรียนนายเรือ และทรงเป็นครูสอนนักเรียนที่นั่น เพิ่มเติมวิชาดาราศาสตร์ ตรีโกณมิติ อุทกศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนนายเรือสามารถเดินทางไกลในน้ำทะเลลึกได้ โดยความมุ่งมั่นของพระองค์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นี้เอง รัชกาลที่ห้าได้พระราชทานพระราชวังเดิม ให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายเรือ และโปรดเกล้าให้ทุกวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เป็นวันกองทัพเรือ และโปรดเกล้าให้กรมหมื่นชุมพร ดำรงตำแหน่งองคมนตรีในพระองค์ด้วย ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ในรัชสมัยสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กรมหมื่นชุมพร ได้รับการโปรดเกล้าให้ออกจากราชการชั่วระยะ กรมหมื่นชุมพรอาศัยช่วงเวลานั้น ศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณจากตำราไทย เขียนตำราสมุดข่อยด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง เปิดรับรักษาโรคให้ประชาชนทั่วไป โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากค่าครู และทรงโปรดให้ชาวบ้านเรียกพระองค์ว่า หมอพร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ประเทศสยามหรือไทยสมัยนั้นได้ตัดสินใจเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยกองทัพเรือตอนนั้นขาดผู้มีความรู้ความสามารถ รัชกาลที่หกจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์กลับเข้ารับราชการในตำแหน่งจเรทหารเรือและเสนาธิการทหารเรือ สองปีต่อมากรมหมื่นชุมพรได้รับแต่งตั้งให้ออกไปจัดหาซื้อเรือในภาคพื้นทวีปยุโรปพระองค์ได้เรือรบมาลำหนึ่งและพระองค์ก็ตั้งตัวเองเป็นผู้บังคับการเรือ นำเรือรบหลวงลำนั้นเดินทางกลับจากประเทศอังกฤษกลับมายังกรุงเทพมหานครด้วยตัวของพระองค์เอง เรือรบลำนั้น ชื่อเรือหลวงพระล่วง ย่างเข้าปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม มีพระบรมราชโองการเลื่อนชั้นพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นกรมหลวงชุมพรตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่าพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สิงหนาม ทรงศักดินา หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า กรมหลวงชุมพรทูลเกล้าขอพระราชทานที่ดินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อใช้สร้างเป็นฐานทัพเรือสัตหีบ เช้าวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระองค์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือต่อจากจอมพลเรือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระสวรรค์วรพินิตเพียงแต่ไม่นานพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้กราบถวายบังคมลาเพื่อเสด็จออกไปรักษาพระองค์ณมณฑลสุราษฎร์เป็นเวลาหนึ่งเดือนพระองค์ป่วยเป็นพระโรคเส้นประสาทไม่ปกติทำให้ดำเนินไปไหนได้ไม่ค่อยสะดวกพระองค์รักษาตัวที่ตำบลหาดทรายรีอำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร มณฑลสุราษฎร์แล้วก็ต้องมาประชวรด้วยพระโรคไข้หวัดเพิ่มเข้าไปอีก พระอาการทรงทรุดลงอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยพระชันษา สี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด วัน พระราชทานพระเพลิงศพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ณ ทุ่งพระเมรุหรือท้องสนามหลวง โดยกองทัพเรือไทยก็ได้ถือเอาวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันอาภากร กับพระนามเรียกขานเสด็จเตี่ยมีการอ้างอิงว่าตัวของกรมหลวงชุมพรชอบให้ลูกหลานไปจนถึงทหารใกล้ชิดเรียกพระองค์ว่าเตี่ยตลอดมา แม้ช่วงที่พระองค์ผันตัวไปเป็นหมอพรพวกคนไข้ที่เป็นคนจีนก็เรียกท่านว่าเตี่ยส่วนคนไทยเรียกท่านว่าทิดเตี่ยแต่ก็ไม่ได้ยอมเรียกท่านแบบนั้นแพร่หลายเท่าไหร่นัก สาเหตุของความนิยมที่ทำให้ท่านถูกเรียกว่าเสด็จเตี่ยนั้น น่าจะเกิดจากช่วงสมัยที่พระองค์กลับมารับราชการดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารเรือและผู้อำนวยการฝึกครั้งนั้นตรงกับช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ทางโรงเรียนนายเรือนำนักเรียนทั้งหมดลงเรือหลวงพาลีรังทวีปและเรือมารุทวัฒน์ศิสวัสดิ์ออกทะเลฝึกภาคปฏิบัติที่สัตหีบกรมหลวงชุมพรประทับบนเรือหลวงพาลีตอนเช้าวันหนึ่ง ได้มีการขัดหินทรายแล้วเช็ดล้างดาดฟ้าไม้ท้ายเรือ พวกนักเรียนนายเรือมาใหม่ยังไม่รู้งานจึงทำงานอย่างเงอะงะไม่คืบหน้าสักที กรมหลวงชุมพรจึงดำรัสกับพวกนักเรียน ให้ลูกชายมานี่เตี่ยจะสอนให้ แล้วพระองค์ก็ทรงร่วมทำงานจนแล้วเสร็จ โดยไม่ถือพระองค์ว่าเป็นเจ้านายใหญ่ ทำให้เหล่านักเรียนนายเรือตอนนั้นรู้สึกเคารพและรักพระองค์ขึ้นมาพากันเรียกพระองค์ว่าเสด็จเตี่ยติดปากไปจนแพร่หลายทั่วโรงเรียนนายเรือและติดปากออกมาจนถึงประชาชนทั่วไป แม้กระทั่งปัจจุบันถ้าพูดถึงเสด็จเตี่ยหลายคนจะทราบเลยว่าหมายถึงพระองค์ แม้กรมหลวงชุมพรจะจากไปแต่เรื่องราวของท่านนั้นยังไม่จบ ถ้าท่านผู้ชมติดตามประวัติของท่านมาจนถึงตอนนี้จะต้องทราบกันดีแล้วว่าท่านเป็นคนแบบไหน ท่านทรงมีเมตตาต่อประชาชนตอนเป็นหมอก็รักษาคิดแต่ค่าครูเอาจริงๆหลายคนท่านก็ไม่ได้เก็บค่ารักษาแต่อย่างใด ท่านหวังเพียงให้ประชาชนมีสุขภาพดีตอนกลับเข้ารับราชการในกองทัพเรือท่านก็ถือเป็นครูฝึกที่ถึงไหนถึงกัน เมตตาต่อเหล่านักเรียนไม่ต่างจากลูกจนเมื่อท่านจากไปศาลองค์กรมหลวงชุมพรก็ได้ถูกตั้งขึ้น เพราะเหล่าทหารไปจนถึงชาวบ้านคาดหวังว่าดวงวิญญาณของพระองค์น่าจะยังทรงไม่ไปไหนพระองค์จะต้องเป็นห่วงลูกหลานทหารเรือไทยไปจนถึงเหล่าชาวเรือที่ต้องออกทะเล พระองค์น่าจะยังคอยปกปักรักษาชาวเรือให้ปลอดภัยจากอันตรายในทะเลกว้าง ขนาดในโรงพยาบาลยังมีศาลของพระองค์ให้ประชาชนได้ถวายความเคารพ โดยศาลกรมหลวงชุมพรแห่งแรกนั้นตั้งอยู่ใกล้กับหาดทรายรีจังหวัดชุมพร ศาลล่างถูกตั้งที่จุดพระองค์สิ้นพระชนชีพตอนแรกขนาดยังไม่ใหญ่เท่ากับศาลปัจจุบัน เข้าไปอีกนิดเราก็จะพบอีกศาลตรงนี้คือศาลบนที่ถูกทางการสร้างขึ้นมาใหม่ปัจจุบันเปิดให้ประชาชนที่สนใจเดินทางเข้าไปถวายเครื่องสักการะและบูชาตัวศาลสีขาวตั้งอยู่ใกล้ริมแหลมผาที่ถูกปรับให้ดูคุ้นตาว่าน่าจะเป็นเรือรบหลวงพระร่วงถือว่าเป็นการจำลองเพียงรูปร่างเพราะเรือรบลำแรกของไทยลำนี้ปัจจุบันถูกปลดประจำการไปแล้ว ตัวเรือถูกแยกส่วนตามสภาพเก็บส่วนสำคัญไว้ในพิพิธภัณฑ์ทหารเรือจังหวัดสมุทรปราการ ขณะเดียวกันยังมีความเชื่อศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับกรมหลวงชุมพร ในหมู่ทหารเรือไทยและคนทั่วไปเชื่อว่าถ้าขอพรจากท่านแล้วจะได้รับเมตตาสมหวังทุกเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องสุขภาพนอกจากศาลกรมหลวงชุมพรที่หาดทรายรีในหลายจังหวัดที่เกี่ยวข้องกับทะเลเกี่ยวข้องกับกองทัพเรือไปจนถึงเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลรัฐไม่จำกัดว่าจะเป็นจังหวัดไหนเราอาจพบศาลกรมหลวงชุมพรได้เพราะไม่ว่าใครก็หวังให้พระองค์ช่วยเหลือกันทั้งนั้นพระองค์กลายเป็นที่พึ่งพาทางใจของคนยากใครไม่ประสบความลำบากกับตัวไม่มีทางเข้าใจถึงความหวังเหล่านั้น โปรดเปิดใจและมองอย่างเข้าใจจะได้เห็นแง่มุมที่มากกว่าความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคิดว่าตำนานเกี่ยวกับกรมหลวงชุมพรจะหมดเพียงแค่เรื่องของศาลนั้นขอบอกว่านั่นแค่เริ่มต้น มีเรื่องเล่าปากต่อปากบอกกันมาว่าพระฉายานามว่าเสด็จเตี่ยนั้นนอกจากจะเป็นความชอบส่วนตัวของท่านที่ชอบให้ใครต่อใครมาเรียกท่านว่าเสด็จเตี่ยแล้วยังมีผู้คนบางกลุ่มบอกว่า จริงๆแล้วเสด็จเตี่ยนั้นถือเป็นเจ้าฟ้าจอมขมังเวทด้วยเพราะนอกจากวิชาทหารและการแพทย์แผนไทยท่านยังฝักใฝ่วิทยาอาคมระดับเคยไปศึกษาจากครูอาจารย์ที่เป็นทั้งภิกษุและฆราวาส ตำนานเล่าขานในด้านนี้ถูกรวบรวมกันในโลกโซเชียล ยกตัวอย่างก็เช่นเรื่องรอยสักเสด็จเตี่ยมีรอยสักมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ปากคำอ้างว่ามาจากหม่อมราชวงศ์อภิเดชอาภากร ท่านบอกว่ากรมหลวงชุมพรหรือเสด็จเตี่ยเคยศึกษาร่ำเรียนกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเคยเรียนกับหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกโดยจะเรียนตั้งแต่ช่วงกลางคืนถึงรุ่งเช้า หลานของพระองค์ก็เคยเล่าว่าเขาเคยได้รับเครื่องรางชื่อว่าเขียดดูดพิษเครื่องรางที่หาพบได้ยากชิ้นนี้ท่านได้รับมาจากมารดาของท่านอีกทีโดยผู้ที่ให้เครื่องรางนี้มาก็คือกรมหลวงชุมพรเสด็จตาของท่านนั่นเอง มีตำนานที่เกี่ยวข้องกับมันตอนนั้นหลานของท่านกรมหลวงชุมพรพาครอบครัวมาอาศัยอยู่ในย่านหัวหมาก ตอนนั้นมันยังไม่เจริญเหมือนทุกวันนี้ท่านมีบ้านว่างปล่อยให้ฝรั่งเช่าอยู่หลังหนึ่ง โดยฝรั่งคนนั้นมีแม่บ้านชื่อนางสม วันหนึ่งนางสมถูกตะขาบกัดแถวนั้นสมัยนั้นยังไม่มีโรงพยาบาลนายฝรั่งจึงมาขอความช่วยเหลือมารดาของท่านจึงให้ท่านไปนำเขียดเครื่องรางดังกล่าวมาปักบนแผลของนางสม ปักผิดปักถูกแค่สองครั้งก็พบว่าเขียดดูดพิษดังกล่าวสามารถตั้งตัวตรงบนแนวขวางท่าทางเหมือนมันกำลังดูดพิษอยู่ แล้วนางสมแม่บ้านคนนั้นก็บอกว่าอาการดีขึ้นเสียด้วย นอกจากเครื่องรางเขียดดูดพิษ ยังมีเครื่องรางปั้นเหน่งย่านาคสองทายาทราชสกุลอาภากรยืนยันว่าสิ่งนี้มันมีอยู่จริงๆพระญาติผู้ใหญ่ล้วนยืนยันเสด็จเตี่ยเคยนำมันออกมาให้ดูท่านเอาไปเก็บไว้ที่วังนางเลิ้งแต่ใครทูลถวายให้ท่านมานั้น ท่านไม่เคยบอกใคร โดยในวังนางเลิ้งเองจะมีสองห้องที่เกี่ยวข้องกับเสด็จเตี่ยแน่นอนว่าเกี่ยวข้องกับไสยเวทห้องแรกก็คือห้องพระอีกห้องก็คือห้องเลี้ยงผีก็เลยคาดกันไปว่าปั้นเหน่งย่านาคน่าจะถูกเก็บไว้ที่ห้องนี้ มีรายงานเพิ่มเติมปั้นเหน่งดังกล่าวได้ตกทอดไปยังพลเรือเอกหม่อมเจ้าคันชิตพลอาภากรและถูกพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพรหรือองค์ชายกลางขอปั้นเหน่งดังกล่าวไปปัจจุบันไม่พบว่าปั้นเหน่งดังกล่าวตกทอดไปอยู่ที่ใครแล้ว นอกจากเรื่องของกรมหลวงชุมพรหลานของกรมหลวงท่านบอกว่าวิธีสักการะกรมหลวงชุมพรที่ถูกต้องนั้น ต้องห้ามถวายหมูท่านไม่โปรดเสวยหมูควรถวายเป็ดย่าง มัตตบะ ข้าวแช่ไม่ก็พวกอาหารฝรั่ง ดังนั้นใครนำหัวหมูไปถวายท่านที่ศาลกรมหลวงชุมพรในโรงพยาบาลรามา โปรดไปแก้ไขด้วย โดยข้อมูลส่วนหลังมาจากการเสวนาประวัติกรมหลวงชุมพรเรื่องสรรพวิชาและอาคมในกรมหลวงชุมพรในกิจการครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีนิวัฒน์มาตุภูมิสุราชนาวีสยาม